5, 4, 3.
หลักธรรมหลักใหญ่ของเราเลยเนี่ยก็คืออริยสัจ4นะครับ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรครู้อยู่แล้วแหละโอ้โหเป็นหลักธรรมแบบพื้นฐานมากที่เราเคยเรียนมาแล้วนะครับทุกข์ก็คือความทุกข์อ่ะไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับสมุทัยก็คือสาเหตุของความทุกข์นั้น นิโรธก็คือความดับทุกข์ก็คือหมดสิ้นทุกข์แล้วนะตอนนั้นคือรู้สึกสบายแล้วนะครับมรรคก็คือหนทางดับทุกข์ก็คือวิธีดับทุกข์ นักเรียนเข้าใจใช่ไหมว่าในการแก้ปัญหาต่างๆของเราเนี่ยสามารถใช้อริยสัจ4ได้สมมุตินักเรียนสอบตกติดศูนย์อันนี้คือความทุกข์ของนักเรียนนะครับ เสร็จแล้วสมุทัยสาเหตุของทุกข์ นักเรียนติดศูนย์เพราะอะไร นะครับ ต่อไปนิโรธนี่ก็คือการดับทุกข์ก็คือนักเรียนอาจจะแก้ศูนย์แล้วหรืออะไรก็ตามแต่นะครับมรรคหนทางดับทุกข์ก็คือนักเรียนก็ส่งงานส่งการบ้านติดตามงานแก้ศูนย์อันนี้ก็คือหนทางดับทุกข์เมื่อนักเรียนแก้ศูนย์ผ่านแล้วนักเรียนก็จะสุขใจนะมีความสุขนั่นก็คือนิโรธได้บรรลุนะครับอันนี้คือ4ข้อนะสำหรับพื้นฐานของอริยสัจ4ทีนี้เนี่ยในอริยสัจ4เนี่ยใน4หมวดเนี่ยก็ยังแยกออกเป็นหลักธรรมย่อยๆอีกนะครับซึ่งหลักเกณฑ์การแบ่งของเขาเนี่ยก็ตามนี้เลยที่ครูใส่ แผนผังมาให้นักเรียนดูนะครับทุกข์ก็คือหลักธรรมที่นักเรียนควรรู้นี่ก็หมายความว่าควรรู้อะรู้ว่าตอนนี้ฉันทุกข์อยู่อะ ถ้าเกิดว่าแบบกำลังทุกข์แต่ไม่รู้ตัวเองเนี่ยคือชีวิตก็แบบว่า น่าสงสารนะครับนะ สำหรับหลักธรรมที่ควรรู้หรืออยู่ในหมวดทุกข์นั่นก็คืออาตยนะ6นะอาตยนะ6ก็จะเป็นแค่เรารู้ไว้เฉยๆว่าการ สัมผัสทั้ง6ของเราเนี่ยประกอบด้วยการมองเห็นการดมกลิ่นการได้กลิ่นการได้ยินเสียงอะไรประมาณนี้นะคือรู้ไว้เฉยๆนะครับอันนี้ก็คือหมวดของทุกข์ต่อไปหมวดสมุทัยหมวดสมุทัยก็คือสาเหตุของทุกข์ ในเมื่อมันเป็นสาเหตุของทุกข์เราควรทำไหม เราก็ไม่ควรทำไงนะครับเพราะฉะนั้นมันคือหลักธรรมที่เราควรจะละก็คือไม่ควรทำนะจะประกอบด้วย3หลักธรรมสำหรับตอนม.2 นี้นะนั่นคือกรรมอบายมุข4แล้วก็อกุศลกรรมบท10นะครับชื่อก็บอกแล้วเนาะทำเวรทำกรรม ไม่ควรอบายมุขก็เกี่ยวกับสิ่งไม่ดีอกุศลอันนี้ก็ชื่อบอกแล้วก็คือมันก็คือรวมสิ่งไม่ดีอ่ะ3อย่างเนี้ยนะครับก็คือไม่ควรทำนะ ต่อไปนิโรธควรบรรลุอันนี้คือหลักธรรมขั้นสูงสุข2นะครับสุข2เนี่ยคือจะบรรยายเกี่ยวกับว่าความสุขเนี่ยมีอยู่2ประเภทเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับแล้วก็มรรคนะครับมรรคก็คือหนทางดับทุกข์ ในเมื่อมันเป็นวิธีที่จะทำให้เราดับทุกข์ได้เนี่ยก็คือเราควรปฏิบัติในที่นี้ก็คือควรเจริญ นะครับก็มีอยู่เยอะแยะเลย6ข้อนะครับ6หลักธรรมที่เราควรรู้มงคล 8กุศลกรรมบท10เมื่อกี้นี่ควรละนี่คืออกุศลนะส่วนที่ควรเจริญหรือควรทำนี่คือกุศลนะกุศลกรรมบท10มัชฌิมาปฏิปทาดรุณธรรมกุญจิรติธรรมสติปัฏฐานเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันคืออะไรเอาเป็นว่าเราแยกประเภทหลักธรรมได้ตามนี้นะครับกรอบของอริยสัจ4หลักธรรมที่ควรรู้คือรู้เฉยๆเอามาปฏิบัติอะไรไม่ได้นะครับ ควรละก็คือไม่ควรปฏิบัติอันนี้คือรวมสิ่งชั่วร้ายที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้ว่าเราไม่ควรทำนะ นิโรธก็คือหลักธรรมที่ควรบรรลุก็คือหลักธรรมชั้นสูงแบบว่าเราหลังจากที่เราปฏิบัติหลักธรรมหลายๆอย่างแล้วเราจะบรรลุพวกนี้นะครับสุดท้ายคือเยอะสุดเลยก็คือหมวดมรรคก็คือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าเนี่ยระบุเอาไว้ว่าพวกนี้เราควรทำนะแล้วจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูหลักธรรมแรกเลยนะครับอาตายนะ6อาตายนะ6คืออะไรมันก็คือสัมผัสทั้ง6ของเราอะนะครับรูปเราใช้อะไรมองเห็นรูปต่างๆนั่นคือตานะครับ เสียงแน่นอนเสียงเราใช้หู กลิ่นก็ใช้จมูกรสก็ใช้ลิ้นสัมผัสก็คือผิวหนังต่างๆของเรานะครับอารมณ์ความรู้สึกนี่คือใช้ใจ นะครับนะใช้ใจในการรู้สึกนะเช่นเราคุยคนเนี้ยเรารู้สึกเลยว่าเขากำลังอารมณ์ไม่ดีกำลังโกรธกำลังเศร้านะครับก็คือต้องใช้ใจสัมผัสนั่นเองนะอันนี้คืออาตายนะ6หมวด ที่ควรรู้ไว้เฉยๆอ่ะเราไปมาดูหมวดถัดไปนะครับ หมวดนี้ก็คือหมวดนี้ของนิโรธก็คือหลักธรรมที่ควรละนะครับคือกรรม กรรมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับ ก็คือกรรมดีกับกรรมชั่วนะกรรมก็คือการกระทำนะสำหรับกรรมสิ่งที่ส่งเสริมกรรมดีก็คือสมบัติ4นะ สมบัติ4ส่วนที่ตรงกันข้ามก็คือวิบัติ4ก็คือกรรมชั่วนะสมบัติ4ก็จะประกอบด้วยคติสมบัตินะ คติสมบัติในที่นี้ก็คือ สถานที่หรือว่าที่ที่เราอยู่เนี่ยมันเกื้อกูลให้เราทำความดีนะครับเช่นเราอยู่ในโรงพยาบาลอย่างเงี้ย มันก็จะตรงกันข้ามกับวิบัติ4สมบัติ4นี่คือคติสมบัติส่วนวิบัติก็คือคติวิบัติคติวิบัติก็คือสถานที่กับสภาพแวดล้อมมันไม่เหมาะสมในการทำความดีนะครับเช่นเราอาจจะอยู่ในบ่อนการพนันอะไรแบบเนี้ยนะครับคือสถานที่มันไม่เหมาะสมและที่เราจะประกอบความดีความงามอะไรเนี่ยนะ อันนี้ก็คือเรื่องของสถานที่คือ1นะ ต่อไปสมบัติ4ข้อที่2คือ อุปธิสมบัตินะครับข้อนี้เนี่ย ก็คือบุคลิกดีนะ รูปร่างหน้าตาสวยงามท่าเดินสง่าผ่าเผยอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงกันข้ามของก็คือวิบัติก็คือ บุคลิกร่างกายพิกลพิการนะเดินพิกลพิการแบบว่า มองแล้วแบบคน มันมีแนวโน้มที่จะทำให้ถูกบูลลี่เนี่ยนะแล้วก็ทำให้จิตใจของเราเนี่ย ดิ่งลงสู่ที่ที่ เขาเรียกอะไรอ่ะจุดที่มีโอกาสทำให้เราเนี่ยน้อยใจแล้วไปทำความชั่วได้นะครับนะก็คนละอย่างกัน ต่อไป3ก็คือกาลสมบัตินะครับก็คือทำอะไรถูกที่ถูกเวลานะ ตรงข้ามกับการวิบัติก็คือทำอะไรไม่ถูกเวลาไม่ถูกจังหวะ นะ4ประโยคสมบัติทำเรื่องตรงกับสิ่งที่ต้องการตรงกันข้ามกับประโยควิบัตินะคะอันนี้คือทำสิ่งที่บกพร่อง นะพวกนี้ก็คือส่งเสริมให้เราทำความดีแล้วก็ส่งเสริมให้เราทำความชั่วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราควรเจริญก็คือสมบัติ4ส่วนวิบัติ4คือควรละนะครับนะส่วนละก็คือ สมุทัยนะ ต่อไปมาดูอบายมุข4นะครับ อบายมุข4ก็คือความพินาศของทรัพย์ก็คือทำพวกนี้แล้วทรัพย์สินเธอจะมาลายหายไปอย่างรวดเร็วนะครับหนึ่งก็คือเป็นนักเลงชายหรือนักเลงหญิง ก็คือเรียกว่า เป็นคนที่มั่วในกามนะครับ หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องเพศนะสองก็คือนักเลงสุราก็คือติดเหล้า ติดแอลกอฮอล์เครื่องดื่มมึนเมาต่างๆนะครับนักเลงพนัน อันนี้ก็คือติดการพนันเสี่ยงดวงต่างๆนะครับสุดท้ายก็คือการคบคนชั่วเป็นมิตรนะครับมีเพื่อนเลวเนี่ยก็จะพากันไปทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราหลีกเลี่ยง4อย่างนี้ได้เนี่ยเราก็จะมีเงินเก็บนะครับมีทรัพย์สินแต่ถ้าเราปฏิบัติพวกนี้ทรัพย์สินเราก็จะร่อยหรอนะ รูปประกอบพวกนี้ก็คือ ตามนี้เลยนะครับ เป็นนักเลงหญิงนักเลงชายก็คือเกี่ยวกับการซื้อบริการทางเพศอะไรประมาณนี้นะครับ การติดเหล้าติดการพนันนะครับแล้วก็มีเพื่อนแบบพาไปแว้นอะไรอย่างเงี้ยโดนตำรวจจับขึ้นมาก็ โดนปรับโดนอะไรต้องเสียเงินค่าแต่งรถโอ้ยได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเพื่อนเนี่ยสำคัญนะครับถ้าเพื่อนดีก็พากันไปดีถ้าเพื่อนไม่ดีก็คือพากันลงเหวไปนะครับเราก็ต้องเลือกคบเพื่อนดีๆนะ อกุศลกรรมบท10อันนี้ก็อยู่หลักธรรมที่ควรละอยู่ก็คือไม่ควรปฏิบัตินะครับอกุศลกรรมบท10ก็จะมีอยู่10ข้อโดยแบ่งออกเป็น3ประเภทนั่นก็คือทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจ นะครับ ทีนี้เรามาดูทางกายก่อนนะทางกายเนี่ยเขาก็จะ ให้การบัญญัติไว้ว่าสิ่งพวกนี้เป็นการทำชั่วทางกายการกระทำนะครับหนึ่งก็คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตรวมถึงการเบียดเบียนทำร้ายสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นด้วยนะถึงแม้ว่าไม่ได้ฆ่าก็ตามแต่ว่าถ้าทำให้สิ่งมีชีวิตอื่นเนี่ยได้รับความยากลำบากก็ถือว่าผิดข้อนี้แหละนะครับ2การลักทรัพย์นั่นคือการขโมยนะ3ประพฤติผิดในกาม มี สามีภรรยาหลายคนมีชู้มีกิ๊กอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัตินะ ทางวาจานั่นก็คือ การพูดปดพูดคำหยาบ พูดปดก็คือโกหกนะครับพูดคำหยาบคือด่าไปทั่วด่ากราดอะไรประมาณนี้ พูดส่อเสียดพูดส่อเสียดก็คือการยุยงให้เพื่อนๆหรือคนอื่นเนี่ยเขาแตกแยกกันเองนะครับ นะแล้วก็พูดเพ้อเจ้อก็คือมโนไปเรื่อยเปื่อยพูดแบบว่าไร้สาระนะนี่คืออันนี้ก็คือพูดเพ้อเจ้อนะ ทางใจก็จะมีอยู่3อย่างนั่นคือมีความโลภพยาบาทความพยาบาทคืออาฆาตแค้นนะคือการพยาบาทนะแล้วก็คือการเห็นผิดสุดท้ายคือการเห็นผิดเห็นผิดเป็นชอบนะเช่น คนทั่วโลกเขามองว่าสิ่งนี้มันไม่ดีแต่เราเนี่ยประหลาดมองว่าดีเช่น เด็กแว้นอย่างเงี้ย บิดมอไซค์แง่แบบว่าเสียงดังแบบว่าคนที่ได้ยินแทบหูแตกอะไรเงี้ย คนที่เขาได้ยินเขาก็ตะโกนด่ามาแต่เรากลับว่าโอ้เท่จังเลยอะไรเงี้ยคือการเห็นผิดเป็นชอบนะครับก็ไม่ควรนะอันนี้คือ10อย่างนะที่ไม่ควรทำนะอยู่ในหลักธรรมที่ควรละนะอกุศลกรรมบท10อันนี้ก็คือนิโรธแล้วนะครับนิโรธก็คือความดับทุกข์ นะดับทุกข์แล้วก็คือความสุขเมื่อเราไม่มีทุกข์เราก็มีความสุขนะครับนั่นคือสุข2สุข2เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2รูปแบบด้วยกันคือนิรามิสุขนะครับนิรามิสุขเนี่ยก็คือ ความสุขจากการหลุดพ้นจากกิเลส ก็คือ หลุดพ้นประมาณว่าไม่อยากได้ไม่อยากมี ก็ทำให้เรามีความสุขกับอีกแบบหนึ่งคือสามิตสุขสามิตสุขก็คือความพอใจจากกามคุณทั้ง5เช่น อยากได้ของชิ้นเนี้ยสมมุติอยากได้นาฬิกาแบบว่าแพงมากนาฬิกาเรือนละ5ล้านอะไรประมาณนี้แล้วเราได้มาแล้วเราดีใจมีความสุขมากอันนี้เนี่ยคือสามิสุขก็คือ ความสุขจากความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะครับนะแต่ถ้าเกิดสมมุติ เราได้สามิสุขเนี่ยก็จะเป็นแนวละกิเลสก็คือแบบว่าใกล้นิพพานแล้วอะไรประมาณนี้นะเป็นนักบวช ความสุขจากการที่ ไม่อยากมีไม่อยากได้ไม่อยากเป็นละกิเลส ได้ทั้งปวงอะไรประมาณนี้นะ คือนิรามิสุขซึ่งส่วนใหญ่เราเนี่ยก็จะเป็นสามิสุขกันเพราะว่าเราก็ยังบุคคลของทางโลกอยู่นะยังไม่สามารถละทางโลกได้ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นสามิสุขก็คือความพอใจในกามคุณทั้ง5นะ อันนี้หมวดสุดท้ายละหมวดสุดท้ายอันนี้ก็คือมรรคหลักธรรมที่ควรเจริญนั่นก็คือควรปฏิบัติ อย่างแรกคือสติปัฏฐาน4นะครับก็คือการกำหนดสติอย่างประเสริฐ นะมีอะไรบ้าง 1. กายานุปัสสนานะครับกายานุปัสสนาเนี่ยก็คือการพิจารณาร่างกายว่าเอ้ยร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่ของเราอันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นตอนที่เรานั่งสมาธิเนาะสติปัฏฐานเนี่ยนะ อ่ะพิจารณาร่างกายเรานั่งสมาธิใช่ไหมเราก็พิจารณาว่าเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยแม้ว่าเราจะสวยหล่อแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายคือเราก็ต้องตายแล้วร่างกายเราก็ต้องกลับสู่พื้นดินหรือถูกเผาไปก็ว่าไปนะครับสองคือเวทนานุปัสสนานะครับอันนี้ก็คือการพิจารณาว่า ขณะเนี้ยที่เรานั่งสมาธิอยู่เนี่ยเรากำลังมีความสุขหรือความทุกข์หรือเฉยๆความสุข ก็คือยิ้มนะครับความทุกข์ ก็คือหน้าบึ้ง แล้วก็ตรงกลางก็คือเฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไรตอนนี้ก็คือความคิดแบบว่างเปล่าโล่งๆนะครับ3คือจิตตานุปัสสนา อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจิตปรุงแต่ง จิตพื้นฐานของเราเนี่ยก็มีแค่สุขทุกข์แล้วก็ เฉยๆนะแต่พอมาปรุงแต่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้เป็นอารมณ์ต่างๆก็คือดูตามโลกจิพวกนี้นะครับ พิจารณาว่าตอนนั้นเนี่ยเรามีอารมณ์แบบไหน ตอนนั้นเนี่ยดีใจ มีความรัก ตื่นเต้น โกรธ อะไรประมาณนี้ก็คืออารมณ์ต่างๆก็คือเอาแยกออกมา เช่นถ้าครูบอกว่า กำลังมีความรักกำลังมีความรักเนี่ยมันจะอยู่ในหมวดไหนระหว่างสุขทุกข์เฉยๆมีความรัก มีความรักก็ต้องเป็นสุขเนาะ ถ้าเกิดบอกว่าโกรธ ความโกรธนี่จะอยู่ในหมวดไหนเป็นการปรุงแต่งของอารมณ์ของจิตแบบไหน ระหว่างสุข ทุกข์เฉยๆ ความโกรธก็คือการปรุงแต่งที่เกิดจากที่มาจากความทุกข์เนาะ พวกนี้ก็ให้เรารู้ไว้จิตตานุปัสสนาก็คืออารมณ์ตามอิโมจิพวกนี้นะครับซึ่งก็มีมากมาย108นะครับอารมณ์ของมนุษย์เรามีมากมายนะ สุดท้ายคือธรรมานุปัสสนานะคือพิจารณาถึง สาเหตุแล้วก็ผลของสิ่งต่างๆนะครับว่าทำไมถึงเกิดอย่างนั้นทำไมถึงเกิดอย่างนี้แล้วจะแก้ปัญหายังไงถ้าทำแบบนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่ออะไรประมาณนี้นะครับนะก็คือ คล้ายๆเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าอ่ะตรัสรู้อริยสัจสี่อ่ะก็คือรู้ว่าทุกข์คืออะไร รู้ว่า จะดับทุกข์ยังไงรู้ว่าทุกข์ดับทุกข์แล้วเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็คือคิดเรื่องความเป็นเหตุเป็นผลของสรรพสิ่งทั่วโลกนะ อันนี้คือ4ข้อเวลานั่งสมาธิสติปัฏฐาน4นะครับ คุณจิรติธรรม4นะครับหลักธรรมในการรักษาวงตระกูล ทำ4ข้อนี้อะไรเงี้ยแล้วเนี่ยนะครับ ตระกูลหรือว่าครอบครัวของเราเนี่ยก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับ1นั่นก็คือแสวงหาสิ่งของจำเป็นในครอบครัวซึ่ง โดยพื้นฐานก็คือปัจจัย4เนาะ ปัจจัย4มีอะไรบ้าง ที่อยู่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนะครับ4อย่างแต่ถ้าครอบครัวไหนแบบว่า ต้องการมากกว่านี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย บางครั้ง4อย่างนี้มันก็ไม่พอแล้วนะครับเพราะว่าโลกเรามันก็ไปไกลนั้นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเงินนะครับการทำงานหาเงินเข้าบ้านนั่นเองนะครับเงินเนี่ยมันสามารถแปลงเป็น4อย่างนี้ได้นะครับนะ2คือซ่อมแซมของที่เสียหายไม่ใช่แบบว่าอยู่บ้านแบบของพังๆผุๆขาดๆก็ปล่อยวิ่นอยู่หมกอยู่กับมันแบบนั้นนะครับก็ไม่เจริญหูเจริญตาก็จะทำให้จิตใจของคนในบ้านหดหู่นะ3ก็คือการพอประมาณในการใช้จ่าย4ก็คือ ตั้งคนดีเป็นหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าครอบครัวนี่คือสิ่งสำคัญมากนะเช่นสมมติแบบเธอมีหัวหน้าครัวแบบหัวหน้าครอบครัวติดเหล้าอย่างเงี้ยเอาเงินแบบว่าไปซื้อเหล้ากินทุกมื้อ ครอบครัวก็ยากจนแต่ถ้าเกิดว่าเธอมีหัวหน้าครอบครัวที่ดี คือเป็นคนเก็บเงิน เป็นคนวางแผนการใช้เงินในบ้าน วางแผนธุรกิจทำให้เงินงอกเงยเติบโตอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้คนอื่นในบ้านเนี่ยพลอยสุขสบายไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกผู้นำครอบครัวก็สำคัญนะครับ4ข้อนี้นะครับจะทำให้ครอบครัวของเราเจริญรุ่งเรืองนะกุญจิรติธรรม4ดรุณธรรม6นะครับดรุณธรรม6เนี่ยก็คือทางแห่งความสำเร็จ6อย่างที่จะทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จนะครับ1อโรคยะ รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีอย่าให้เจ็บป่วย2ศีลคือมีระเบียบวินัยนะครับทำตามกฎระเบียบต่างๆ3พุทธานุมะก็คือได้ คนดีเป็นแบบอย่างคือมีไอดอลประจำตัวมีไอดอลที่เรา เทิดทูนเขาแล้วก็มองว่าเขาเนี่ยเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตประมาณนี้นะครับ4สุตตะตั้งใจเรียนนะ การเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญถึงแม้ว่าบางอย่างเราอาจจะมองว่าเอ้ยโตไปมันไม่ได้ใช้แต่อย่างน้อยๆเลยเนี่ย มันก็ออกมาในผลเรื่องของคะแนนสอบซึ่งคะแนนสอบนักเรียนก็ต้องไปใช้เรียนต่อในระดับสูงต่อไปนะครับจบปริญญาตรีทีนี้แหละจะได้รู้ว่า บริษัทต่างๆเขาดูเกรดดูมหาลัยที่จบอะไรพวกนี้ด้วยนะครับในนี้แหละก็จะคือจะสำคัญตรงนี้นะครับ5ก็คือธรรมานุวัตรทำแต่สิ่งถูกต้องดีงาม6อลินตามีความขยันหมั่นเพียรพวกนี้ก็คือเป็นแง่บวกในชีวิตหมดเลยถ้าทำก็คือชีวิตเธอก็จะประสบความสำเร็จนะครับทำอะไรก็สำเร็จนั่นเองนะ อันนี้ยาวเลยบุพนิมิตของมัชฌิมาปฏิปทานะครับ มัชฌิมาปฏิปทาถามก่อนรู้ไหมว่ามันคืออะไรมัชฌิมาปฏิปทา มัชฌิมาปฏิปทาก็คือการเดินทางสายกลาง นะ ก็คือตอนแรกเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ทรมานตัวเองใช่ไหมทุกขกิริยานะแล้วก็ไม่บรรลุมรรคผลสุดท้ายก็คือเริ่มกินข้าว แล้วก็ทำให้มีสติมากขึ้นนะปัญญาก็เกิดนะแล้วก็ บรรลุเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสายกลางไม่ตึงไม่หย่อนเกินไปเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เราทุกคนควรทำนะครับไม่ตึงไม่หย่อนเกินไปนะตึงเกินไปก็ไม่ดีหรือ ปล่อยหย่อนยานเกินไปนี่ก็จะทำให้ชีวิตเหลวเป๋วเละเทะนะครับ อ่ะ7ข้อนะครับ 1. กัลยาณมิตรตานะครับมีเพื่อนดี 2. ศีลสัมปทาก็คืออยู่ในวินัยนะครับก็คือทำตัวให้มันดีอ่ะนะครับ 3. ฉันทสัมปทานะครับก็คือ ความอยากที่จะทำสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับความดีงามนะครับ นะความอยากนะ 4. อัตตสัมปทาฝึกฝนพัฒนาตนเอง 5. ทิฏฐิสัมปทานะครับก็คือมีหลักความคิดที่ถูกต้องดีงามนะไม่ใช่แค่ทำไม่ใช่ว่าทำดีเอาหน้าแต่ว่าเบื้องหลังแบบว่าอยากทำชั่วแบบว่ามีแผนอะไรซับซ้อนอยู่ในใจอันนี้ก็ไม่ควรนะครับนะ 6. อัปปมาทสัมปทานะครับก็คือไม่ประมาทนะแล้วก็โยนิโสมนสิการนะครับ ฉลาดคิดแยบคายนะครับให้เห็นความจริงหาประโยชน์ได้นะคือคิดวิเคราะห์ให้มันเหมือนกับว่า ให้เราเนี่ยมองถึงเหตุและผลของสิ่งต่างๆด้วยเวลาเราจะทำอะไรนะครับนะ กุศลกรรมบท10นั่นคือกรรมดีนะครับตรงกันข้ามกับอกุศลกรรมบท10อันนั้นคือกรรมชั่วนะ ก็จะแบ่งกันเป็น3รูปแบบเหมือนกัน เหมือนกับอกุศลหมดเลย แต่ว่าเติมคำว่าไม่เข้าไป จากอกุศลกรรมบท10เนี่ยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต กุศลกรรมก็คือไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่คือจะตรงกันข้ามกันหมดทุกอย่างนะครับไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดไม่พูดหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่โลภไม่พยาบาทเห็นชอบตามทำนองคองธรรม นะครับ อันนี้ก็คือด้านตรงข้ามของอกุศลนะครับจำอย่างหนึ่งแล้วนักเรียนก็จะจำอีกอย่างหนึ่งได้เพราะมันตรงข้ามกันนะ อันนี้สุดท้ายละมงคล38ก็ไปอ่านเอาเอง <laughs> เยอะมากนะครับอันนี้เนี่ย38ข้อถ้าเราปฏิบัติตามก็แน่นอนว่าชีวิตเราก็จะดีนะครับเพราะพวกนี้ก็คือเป็นการกระทำแง่บวกทั้งหมดนะเช่นการไม่คบคนพาลนะครับ การมีบัณฑิตเป็นเพื่อนเงี้ยก็คือคบคนดีคนมีความรู้นะก็จะพากันไปที่ดีนะมีจิตไม่โศกาจิตเกษมเป็นผู้ว่าง่ายมีความอดทนพวกนี้ก็คือการกระทำแง่บวกทั้งหมดนะ อัตยนะ6อัตยนะ6คืออะไร ก็คือสัมผัสทั้ง6นะครับ หูได้ยินจมูกได้กลิ่นอะไรประมาณนี้นะ ยังจำได้อยู่เนาะ สมุทัยก็คือหลักธรรมที่ไม่ควรเอามาทำนะบัญญัติไว้ว่าให้รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับกรรมอกุศลแล้วก็อบายมุขนะครับนิโรธนั่นคือขั้นสูงแล้วทำทุกอย่างทำมันทำให้เราบรรลุแล้วนะครับนั่นคือสุข2ก็แบ่งเป็น นิรามิสุขกับสามิสุขนะครับสามิสุขก็คือความพอใจในกามคุณทั้ง5ก็คือความอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรประมาณนี้นะ และสุดท้ายคือมรรค มรรคก็คือการปฏิบัติถึงการปฏิบัติที่ดีงามเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรปฏิบัติตามก็คือทำให้ควรเจริญนะครับตอนม.2 เราก็จะเรียนอยู่ทั้งหมด6หลักธรรมนะก็ตามนี้นะครับในกรอบของอริยสัจ4สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมเช็คชื่อสรุปข้อมูลใต้โพสต์นี้ด้วยนะเป็นคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ